ไม่ได้อวดรวย ดีเจต้น มอบเงินสดกองโตเป็นสวัสดิการเมียสุดที่รัก เรียกได้ว่าเป็นสามีดีเด่นที่ขยันสร้างความประทับใจให้ภรรยาสุดที่รักอย่างไม่รู้จบเลยก็ว่าได้สำหรับดีเจต้น สรพงษ์จิตสุนทร สามีสุดที่รักของนักแสดงสาวสวยสายแซ่บใหม่ สุคนธวาเกิดนิมิตรซึ่งหากใครที่ได้ติดตามสามีภรรยาคู่นี้อยู่เรื่อยๆ ก็จะเห็นว่าหนุ่มต้นนั้นมักจะรับบทเป็นคุณสามีสุดน่ารัก คอยใส่ใจดูแล หาเงินและมอบของขวัญให้กับสาวใหม่ในโอกาสต่างๆอยู่บ่อยครั้งเลยก็ว่าได้ อย่างล่าสุดก็ได้เผยภาพเงินสดกองโตที่เจ้าตัวนั้นยกให้เป็นสวัสดิการเมียรัก ลงในอินสตาแกรมพร้อมกับเผยข้อความว่า วันนี้เอาเงินสดเข้าเช็คและไปธนาคารให้กับเมีย เงินก้อนนี้นำไปเป็นสวัสดิการของภรรยา ไม่ได้อวดรวยไม่ได้โชว์ แต่ลงไว้เอาไว้เพื่อเตือนใจตัวเอง ว่าครั้งที่กินบะหมี่ชามละ 40 บาทกันทุกวันติดต่อกัน 2 อาทิตย์ ก็ทำกันมาแล้ว เวลาที่ตั้งใจจะทำอะไรไม่ต้องไปเล่าให้ใครก็ฟัง รอให้มันสำเร็จก่อนค่อยมาโม้ ตอนที่ผมและภรรยาดูลำบากและดูกระจอกในสายตาใคร ผมเองก็ได้แต่ยิ้มแล้วพูดกัน2คนว่าอดทนนะ แล้ววันที่สำเร็จจะมาเอง #เพราะสังคมสมัยนี้วัดกันแค่นี้ #เปลือกสวยถือว่าสำเร็จ #ในวันที่มีเงินในบัญชีหลายสิบ ขับรถเก่าๆ เสื้อผ้าเก่าๆ มองเหยียดเหมือนตัวตลก #ในวันที่เปลือกภายนอกสวยงาม แต่เหลือเงินในบัญชีหลักร้อยบอกสำเร็จดูดี #ตลกเนาะ #ใครที่โดนดูถูกอยู่ตอนนี้ สู้นะ แล้ววันหนึ่งจะเป็นวันของเรา #สู้แบบมีสติ #เงินมีอิทธิพลกับชีวิตมาก เรื่องกินเรื่องใช้ไปจนถึงพิสูจน์ใจของคน